สวัสดีค่ะช่อง
ไม่ได้สู้กันแต่ว่าคนชอบตัวไหนก็พิมพ์มาเลยครับเดี๋ยวพี่อ๋อจัดให้
น้องสาวบ่าวถิ่นกกอกนะคะ ตอนนี้ป้าถอนเตรียมตัวลำอยู่นะคะตอนนี้
thank you หรือเปล่านี่
ไลฟ์สดตอนเย็นค่ะ
พยายาม พิมพ์ตามหลังว่าเป็นภาษาไทยนะครับเผื่อคุณเอาแล้วเขาจะได้เข้าใจว่าพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
add ไลน์ไปทางนู้นไงครับเนาะ เป็นภาษาไทยตามหลังมาเลยเด้อ ขอดูหวยชุด127 ค่ะ
ป้าถอนจะลำกี่โมงคะเนี่ย
127ชุดใหญ่ครับนี่ไงนี่ไง
นี่รอยายที่อยู่
15ใบครับ
127นั่น172
อ่ะ
ป้าถอนลำให้ใครคะ
โอ้ยลุ้นหวยกันสนุกเลยเนาะ
อันนี้ 027
นี่ไงถูกตรงเลยนี่
ค่ะลุ้นหวยสนุกเลยค่ะ
ดู
ตรงเลยตรงเลย
มาเอารางวัลเลยนะคะนี่รางวัลเขาอยู่ตรงนี้
172อ้าว
เขาจะเอา127
เจ้า127
127อยู่นี่ไอ้ 027
ของลุงมนนะคะกับของพี่แอมพารวยนะคะ
เมื่อกี้บอกให้ จึง172ให้
เดี๋ยวนะครับพี่จะเอาไหนเนี่ยมันมี
จากกุหลาบไร้
33
172
หนาม
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ของพี่มนต์จะมี27 ตัวเดียวพี่ชอบตัวไหน
ค่ะ
เป็น 027
ไปดูบรรยากาศทางทุ่งนาบ้านเราเด้อค่ะเด้อ
ขอเลขบัญชี add ไลน์พี่แอมไปเลยนะครับ add ไลน์พี่แอมไปเลยกำลังเช็คราคาอยู่ครับ
เดินตามป้าถอนไปดูตลาด
ค่ะ
กำลังเอาไว้ก่อน
น้อยหน้าบ้านลุงพลนะคะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนยัง
เอ้า
สนใจก็มาร้านพี่แอมก็ได้เด้อค่ะเด้อลอตเตอรี่
ไม่คำนวณยังไม่คำนวณ ยังไม่คำนวณ
สั่งมาเลย
รอเลขบัญชีรอเลขบัญชีพี่
เอากับป้าทอนก็ได้เด้อ
มี
นี่เสื้อผ้าร้านยาอาชีค่ะ
110 กับ 710 ครับ
ยามเย็นๆเก็บร้านนะคะเข้าบ้านนะ
ว่ามาครับต่อครับต่อ
ค่ะ
คะ
ตอนเย็นๆก็เก็บร้านแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ป้าถอนจะลำนะคะ
ไม่ค่อยได้อ่านเลยค่ะมันตัวเล็กเดี๋ยวค่อยเพิ่มตัวหนังสือค่อยอ่าน
เดี๋ยวเราจะมาดูป้าถอนลำค่ะ
อันนี้ร้านป้ายายคำใสเด้อค่ะเด้อ
นี่แหละครับ 127 แต่ว่าอย่าเป็นชุดนะมันมี
เสื้อผ้ามีแต่สวยๆนะคะ
172 ครับ ชอบไหม
ร้านป้าคำใสค่ะ
ถ้าชอบจัดไปเลยครับลด
เสื้อค่ะสวย
100 บาทนะครับ
ก็ของป้า
2,300เหลือ 2,200 ครับลดเลยนะตรงนี้
มี่ด้วยป้ามี่กับป้าคำใสอยู่ด้วยกันนะคะ
พี่ อะไรเนาะนี่พี่ภาษาอังกฤษนี่ครับ281นี่พี่พยายามพิมพ์ภาษาไทยมาครับของไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ
นี่ค่ะเบอร์โทรของยายคำใสนะคะโอ้ข้อก็เกือบทำไม่เป็นนะคะ
พี่อ๋อภาษาไทยอย่างเดียวนะครับ
FC
มี681 ชุดใหญ่
มือใหม่หัดขับนะคะค่ะ ชัดไหมคะ
ได้อยู่บ่ยาย
ค่ะเบอร์ยายคำใส
แห้งแล้วพี่อ๋อชอบตัวหนึ่งร้านอ่ะร้านชาอยู่ไหน
โอ้โหแสดงว่ามีคนติดตามอยู่นี่นะ
นี่ร้านป้าค้างนะคะ
เยอะเลยนะ
เยอะอยู่แต่ไม่ได้ทำไง
ไหนดูซิผมดูหน่อย
หลายเดือนแล้วแหละ
สวัสดีค่ะป้าถอน พี่วันจากอังกฤษนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ตบ
โอ้ย
เห็นหมด
คนติดตาม
ว่ามาครับพี่ข้างหน้านี่เลย281นี่โอ้นี่ตัวเดียวเด็ดๆ
เขาก็หากับเอ็นี่เขาก็
มาเร็ว
เบิ่งในคนหลาก ลำโพง
เดี๋ยวป้าถอนจะมาลำค่ะวันนี้ ลำบวงสรวง
มีทั้งข้าวโพดมีทั้งข้าวจี่นะป้านะ
ป้าจำลองก็ลำเหรอคะ
พี่ต้องไปจับฝั่งนู้น
เตรียมตัวแล้วนะคะ เตรียมตัวลำค่ะ ป้าถอนป้าจำลองแล้วก็ คุณย่าน้องอาชินะคะลำ นี่ลำให้ใครคะนี่
เอาบอใช่โต๊ะบอท่าน
เตรียมเครื่องบวงสรวงอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ ยังเตรียมเครื่องบวงสรวงอยู่ค่ะ
เราฝันนะว่า แม่ย่าน่ะอยากกินข้าวได้งา
แล้วข้าวเหนียวเจ้าเอามาไหมข้าวเหนียวปั้นนะกับแกงนะ
เข้าได้ง่า
แกงอะไร โอ้ยข้าวจีกับข้าวเหนียวมา
เขาไม่ให้กินอาหาร
ข้าวเหนียวงาก็ มูลใส่งา
ก็มูลใส่งา ค่ะ
มูลแล้วก็คั่วงาใส่ตัว
ไม่เป็นไร
ข้าวงาไม่เย็นเนี่ย
แกงไว้ชื่อๆเนาะ
มุมนี้ชัดเจนนะ
เดี๋ยวตอนนี้ป้าทั้งหลายก็กำลังเตรียมเครื่องอยู่นะคะ
มันมาไปใส่ อันนี้เมื่อเป็นกิ๊กกันแล้วสิ บ่ได้ขอโทษเทื่อเดียวเดี๋ยวต้องโทษนำ
เดี๋ยวเราไม่เสร็จก่อนค่อยลง
เป็นกิ๊กกันมันทำแต่บ่ได้ก็ไม่ต้อง
ถ้าเสียงแทรกเข้าไปเครื่องป้าจำลองต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีถือสองเครื่อง
มาลองจุดธูปเลย ชุดผู้ไทยโบราณค่ะ
ผ่าเบี้ยงก็เพราะว่าผ่าเบี้ยงจะเบี้ยงเบี้ยง
แค่นี้แหละนุ่งของผู้ไทยโบราณ
สบาย
สบายโบราณ
ใช่ไหม
ชัดอยู่นะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ผ้าเบี่ยงสบายค่ะ สบายโบราณค่ะ
เออติ่งสิ้นโบราณเนาะ
สิ้นโบราณค่ะ
แก้บนครับ
เมื่อกี้กินน้ำเต็มที่เลยครับวันนี้
ผู้เฒ่ามากเลย ผู้เฒ่า ชื่ออย่างไร
ซื้อไปเลย
เจนขอบคุณ
ต้องว่าชื่อใด เอชื่อว่านั่นเลยว่ะ
คุณวาสนา
คุณวาสนา
บุญวาสนา
คุณวาสนาคนหรือว่า
คุณวาสนา
โซ่อยู่สหรัฐอเมริกา
คุณวาสนาภูสู้นะครับเนาะอยู่สหรัฐอเมริกา
อยู่สหรัฐอเมริกา คุณวาสนาฟูโซ อยู่สหรัฐอเมริกานะคะ
ขอดันช่องของป้าจำลองผ่านลุงพลด้วยนะครับเนาะ
นี่ยังก็น่าจะคุณแล้วก็
ภูสู้ครับ
อะไรเอยาว
ฟูโซบูโซ
ภูสู้นะ ภูสู้
วาสนาบูโซ่ค่ะ
ภูนะครับ
ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับธนวัฒน์ Channel เรามา
แก้
บริเวณ
แก้บนเรื่องอะไรครับ
สารปีนะครับ
อยากรู้
เขาฝันว่ามีคุณยาย อยากกิน ข้าวที่โรยงา
ลองครับ
อ๋อ
นางรำแก้บนให้กับ
ในกล้องของป้าถอนมาตรงนี้ก็ได้ครับผมกล้องป้าถอนมาตรงนี้เลย
คนโชคดีนะแม่
วางไว้เลยครับ
จากสหาย
ได้ไหม
ผมก็จำลองหมุนแล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากช่องของป้าจำลองสายลุงพลด้วยนะครับแล้วก็ช่องของป้าถอนเนาะ ฝากเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ย่านน้องอาชีพด้วยนะครับเนาะ
ไม่ใช่ของ YouTube นะ
ตอนนี้ของป้าจำลองก็ได้ข่าวว่าผ่านกฎแล้วนะครับผ่านกฎ YouTube แล้วเดี๋ยว ตอนเย็นนะครับจะสมัครบัญชี AdSense ให้เนาะ
เขาก็โทรมาสั่งเสื้อ
ผมจะสมัครบัญชี AdSense ให้ป้าจำลองนะครับจะได้มีรายได้จาก
เสื้อแน่เพราะว่า
ของป้าถอนไม่แน่ใจว่าผ่านกฎหรือยังนะครับ ยังไงก็ฝากเข้าไปดูของป้าถอนกันเยอะๆนะครับ ชั่วโมงในการรับชมจะได้ผ่านนะครับ ช่วยๆกันดันนะครับเนาะ
มีข้าวเด็ดงาค่ะ มีข้าวจี่แล้วข้าวโป่ง
โอ้โหข้าวแดกงานานๆได้กินนะเนี่ยข้าวแดกงาหายากมากเลย
ค่ะ ข้าวแดกงา
แกงหวายแล้วก็
ไม่ได้กินมาหลายสิบปี
ข้าว จี่ข้าวโป่งค่ะ
ให้แม่ย่าถวายให้แม่ย่า
ครับมีข้าวแดก
ไม่เคยกินเลยค่ะข้าวแดกงาเป็นไงคะ
รู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ข้าวเหนียวตำแล้ว
ข้าวเหนียวตำ
ก็ใส่งาใส่เกลือ
อ๋อค่ะ
เขาเรียกข้าวแดกงา
รอติดตามรับชมกัน
ค่ะไม่เคยกินค่ะ น้ำเปล่า
ช่องป้าถอนหาไม่เจอเลยครับ เดี๋ยวเอสจะให้ป้าถอนบอกใหม่อีกครั้งนึงเนาะ
ปลาต้อม
ให้ป้ารอให้เสร็จก่อน
เอากี่ขวด เอาห้าขวดค่ะ กินข้าวไม่ได้กิน
ช่วยดันทุกช่องนะครับช่วยดันทุกช่อง ให้มีรายได้กันทุกช่องเนาะ
ขอบคุณ
ยาต้มขายมาได้บ่ามา
ถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายไม่ได้ไลฟ์
ไม่ได้ไลฟ์ค่ะ
ไลฟ์ไม่ได้กลัวไม่ได้
ผมขอบคุณมากนะครับ เอ็กก็ช่วยดันทุกคนช่วยดันทุกคน
เดินเข้าไปได้
ใครที่ยังไม่ผ่านกฎก็ช่วยดันช่วยลุ้นให้เขาผ่านกฎเนาะ
เน็ตมีไหมครับ
เขาจะได้มีรายได้เหมือนกันนะครับไม่เคยอิจฉาใครนะ
ย่าอาชีพกกอกดันย่าอาชีพกกอก
ไม่เคยคิดว่าเป็นคู่แข่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ช่วยนะช่วยกันทุกคน
ย่า ชีกกอกค่ะ
ดีครับผมจะได้หลากหลายหลายมุมเนาะคนที่รับชมอยู่ทางบ้านก็จะสามารถเลือกรับชมได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ต่อ
ฝากได้ทุกช่องเลยครับ
แต่ว่าอาจจะต่างกันที่มุมกล้องเนาะ จะได้ดูครบทุกมุมนะครับ เพราะบางทีเอสก็อาจจะไม่ได้ถ่ายทุกมุมเนาะก็ให้คนอื่นถ่ายด้วย ก็สามารถแบ่งกันรับชมได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับภาคสองเครื่องเลยเนาะภาคสองเครื่องเลย เพราะว่าถือให้ป้าจำลองอีกด้วยนะครับ
ใครจะเป็นหัวหน้าเนาะ เสียงดังกล้องร้องเปล่า
นี่ครับผมป้าถอนยืนอยู่ข้างหน้าครับ ช่องของป้าถอนก็ตอนนี้ก็กำลังไลฟ์สดอยู่เหมือนกันนะครับ
เสียงดังค่ะ ขอให้ป้าทั้งสามได้รับไลค์เยอะๆ รักป้าทั้งสามคนนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ช่องป้าถอนนะคะ
อุ้ย อย่า
ป้าสวยค่ะ สวยค่ะ ป้าถอนสวยค่ะ
อุ้ย
เทียบไม่กลัว
อย่าเบาเสียงก่อนครับเบาเสียงก่อน
หยอกเล่น
ผ่อนเสียงก่อนครับผ่อนเสียงก่อนครับ เอาแบบนี้เลยเหรอ
จบข่าวเลย
เขาเปิดเสียงขึ้น
สวัสดีจ้าสวัสดี
เอาแต่เสียงพินนะ
ไม่ได้กลัว
รักนะคะป้าถอน
ไม่รู้ของป้าจำลองจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะเมื่อกี้
เรียกได้คนติดตามเท่าไหร่เลยลุงเพจ
เสียงเพลงขึ้นมาแวบนึงนะครับ
ดูมันมีเสือมเห็นไหม
20 30 ใบเนี่ย
ไม่เป็นไรครับถ้าติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวเอสจะเข้าไปตัดออกให้
ไม่เคยถือกันดิ
อันใดน่ะ199 เอง
ตอนนี้ป้าก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่นะครับเนาะแล้วก็กำลังเลือกเพลงนะครับเลือกเพลง
เดี๋ยวหนูถูก3 ตัว 100 คูณ100 หนูแทนได้มาให้เลย
ครับผมสวัสดีนะครับ
สอง
อ๋อตอนนี้พี่เต้อเมริกาก็รับชมอยู่ในไลฟ์สดด้วยนะครับเข้ามาทักทายกันได้เนาะ
โอ้โหดูปลาเหลาดิ
เน้น เขาเปิดคอนเสิร์ตอันนั้นน่ะ
โอเคครับผม เกิดอะไรขึ้นเนาะเนี่ยดูตอนนี้เกิดอะไรขึ้น นี่เป็นเอฟเฟกต์นะครับเป็นเอฟเฟกต์
คอนเสิร์ตค่ะคอนเสิร์ต
จังหวะที่คอนเสิร์ตจะขึ้นจะมีเอฟเฟกต์ควันขึ้นแบบนี้นะครับควันนะครับควันเอฟเฟกต์
คอนเสิร์ตพี่ท็อป
เอาไปตั้งทางหลังบ่
ดูข้างหลังบ้านนะคะ บรรยากาศยามเย็นเด้ออันนี้จะเป็นภู
ค่ะ
กำลังจะเริ่มพิธีครับกำลังจะเริ่มพิธี
หลวงนะคะนี่ อันนี้ภูหลวง อันนี้ ภูผาแอกนะคะนี่ข้างหลังบ้านลุงพลนี่จะเป็นภูผาแอกนะคะเด้อ
ควันอะไรครับเนี่ยควันอะไรหลังบ้าน ลุงพล ลุงจิมมี่อยู่ข้างล่างนะครับควันเต็มแล้วครับ
สวยไหมวิวยามเย็นนี่เนี่ย
ทำอะไรถางหญ้ากัน
หน้าหนาวจะเป็นบรรยากาศอย่างนี้นะคะเด้อบ้านเฮานะ
ค่ะ
นี่ครับผม
เนี่ย
ป้าถอนเนาะป้าถอนครับพูดชื่อช่องของป้าถอนหน่อยครับ
ค่ะ
ชื่อช่อง
ป้าถอนบ้านกกอกค่ะ ภาษาไทยค่ะ
ป้าถอนบ้านกกอกนะครับผมเป็นภาษา
บ้านกกอกค่ะ
ค่ะป้าถอนบ้านก
ไทยเนาะ
ค่ะ
กอก
ตอนนี้ชั่วโมงของป้าถอนครบไปยังครับ
น้องสาวบ่าวถิ่นกกอกนะคะ
ยังค่ะ
อ๋อคนติดตามอ่ะได้แล้วนะครับแต่ว่าขาดชั่วโมงในการรับชมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปดูคลิปของป้าถอนกันเยอะๆนะครับ
ค่ะช่วยป้าถอนหน่อยเด้อค่ะเด้อ
ป้าถอนจะได้เปิดสร้างรายได้ได้เนาะ
สวยงามค่ะสวยสวยค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นใจทุกคนนะครับเห็นใจทุกคน
เก้านี่ละ
ได้ไหม
ได้ตรงนั้นแหละเป๊ะเลยครับ
ถอนได้บอกบางหันนะ
เดี๋ยวให้ป้าถอนจะไปรำเนาะเดี๋ยวมารอชมไปพร้อมกันเลยครับ ก็มีป้าถอน ย่าน้องอาชิแล้วก็ป้าจำลองแล้วก็ย่า ยายของโต้กกอกครับ
ค่ะได้มา ทำแก้บนให้แม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเลื่อนกล้องให้ป้าถอนแป๊บนึง
ที่อะไรนะ
โอ้แสงนี้ใช้ได้เลย แจ่มเลย แสงสวยมากเลย
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สวยงามมากนะคะ <laughs> ตอนนี้เสียงเพลงไปแล้วนะคะ
เรียบร้อยนะครับลิขสิทธิ์เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้
<laughs>
ดนตรีขึ้นมา
จวดจวดจวดไม่ได้ช่วงนี้